สวัสดีค่ะ วันนี้พี่น้ำหวานพามาชม All New MG5 รถเก๋งซีดานสไตล์สปอร์ตคูเป้ คันสีเหลืองที่เห็นอยู่ เป็นรถทดลองขับนะคะ เป็นรถทดลองขับของโชว์รูม MG เพชรบูรณ์ค่ะ พี่น้ำหวานอยากจะเชิญชวนคุณลูกค้ามาทดลองขับกันนะคะ เป็นรถที่สมรรถนะดีแล้วก็สวยสปอร์ตหรูดูแพงมากๆนะคะ ออปชันที่ได้บอกได้เลยว่าโคตรคุ้มค่ามากๆนะคะ ไฟหน้าไฟท้ายเนี่ย LED นะคะ ราคาก็สบายกระเป๋าราคาตัวท็อปเพียง 689,000 บาท แต่ออปชันที่ได้โคตรคุ้มเหนือความคาดหมายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายในที่สวยหรูมากๆนะคะ ภายในของเราเนี่ยเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำแดง ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากๆนะคะ หน้าจอนะคะขนาด 10 นิ้วแบบทัชสกรีนเชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มี Cruise Control ให้ด้วยนะคะ มี Push Start ระบบความปลอดภัย ครบครันมากๆนะคะ ต้องมาทดลองขับนะคะ ถึงจะทราบสมรรถนะ แล้วก็ตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะคะ ตัวท็อปให้สรุปมาด้วยนะคะ รุ่นนี้ ราคาสบายๆค่ะ รุ่นนี้ดาวเริ่มต้น 5% ใช้เงิน 20,000 กว่าบาทนะคะ ดาวน้อยผ่อนสบาย แต่สมรรถนะและความปลอดภัยโคตรคุ้มค่ะ เชิญคุณลูกค้ามาทดลองขับที่โชว์รูม MG เพชรบูรณ์ค่ะ